นานมาแล้วมีเมฆนุ่มนิ่มชื่อฝันดีอยู่บนท้องฟ้าสีครามอ่อนโยน ฝันดีชอบลอยอยู่บนเมฆ มองลงไปยังพื้นดินที่แห้งแล้ง และรอคอยฝนที่จะชุ่มฉ่ำให้โลกใบนี้ ทุกวันฝันดีจะจ้องมองหาความหวังที่จะได้ปล่อยสายฝนลงมา ดวงอาทิตย์ผู้ใจดีและใจเย็นก็จะส่องแสงอย่างอ่อนโยน คอยดูแลและปลอบใจฝันดี ให้รอคอยอย่างอดทน จนในที่สุดฝันดี ก็รู้สึกถึงเสียงเบาๆของลมพัดผ่านฟัง จากเสียงของธรรมชาติอย่างใจเย็นและตั้งใจ แล้วฝันดีก็รวบรวม สายฝนละอองเล็กๆ ค่อยๆปล่อยสายฝน ลงมาชโลมโลกใบนี้อย่างอ่อนโยน ทำให้ดินและต้นไม้สดชื่นขึ้น ละอองฝนชื่นใจ เป็นประกายสร้างความสบายใจและความสงบเมื่อฝนหยุดโปรยปรายฝันดีก็ลอยตัวไปในอากาศอย่างอ่อนโยน โดยรู้สึกอบอุ่นใจและมีความสุขในใจ ขณะที่ดวงอาทิตย์ยังคงคอยส่งแสงอ่อนหวาน สู่ท้องฟ้าที่สงบและสวยงามในคืนนี้ ขณะเดียวกันก็เชิญชวนให้คุณปิดตาอย่างนุ่มนวลและปล่อยใจไปกับความรู้สึกสงบและฝันดี ให้คุณรู้สึกถึงความอุ่นใจและความรักที่ล้อมรอบราวกับการโอบกอดของธรรมชาติ จนคุณหลับไหลในความเงียบสงบ และความสุขที่นุ่มนวลของราตรีนี้